สาม สอง
สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ New Car Family ค่ะ วันนี้อาจิพาทุกท่านมาอยู่กันที่โชว์รูม Mitsubishi อาร์ เอ็ม เอ สาขาพระราม สาม ค่ะ จะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มารับชมค่ะกับตัวนี้เลย All New Mitsubishi Triton Athlete ค่ะ ตัวนี้และคันนี้ค่ะจะเป็นตัวขับเคลื่อน สอง ล้อนั่นเอง ในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ และยังมาพร้อมกับนี่เลยค่ะ ฟังก์ชันสุดพิเศษค่ะ กับตัวแอปพลิเคชัน Mitsubishi Connect นั่นเอง หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็สามารถเข้าไปสั่งสตาร์ทรถค่ะ ผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้เลย นี่แบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ นอกจากสั่งสตาร์ทรถแล้ว เรายังสามารถหยุดทำการสั่งสตาร์ทรถ อ่า หยุดตัวรถนั่นเอง กดได้แบบนี้เลย นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยังมีการค้นหาค่ะ ตัวรถด้วยการเปิดไฟหน้ารถค่ะ การใช้งานก็สามารถออกจากตัวหน้าเมนูสั่งสตาร์ทกันก่อนเลย แล้วก็เข้าไปที่ตัวหน้าไฟนั่นเองค่ะ แล้วก็กด นี่ค่ะ อ่า เราก็จะส่งสัญญาณเป็นไฟกระพริบแบบนี้ให้เราค่ะ เพื่อที่จะหาตัวรถได้ง่ายขึ้น แล้วก็นอกจากนี้ยังมีตัวอีกหนึ่งฟังก์ชันให้เราได้ใช้ก็คือการล็อกรถและปลดล็อกรถค่ะ นี่ค่ะ นี่ ไม่ว่าจะเป็นการล็อกรถค่ะ เรียบร้อยนะ แล้วก็ อ่า ส่งคำขอล็อกสำเร็จแล้ว แล้วก็สามารถเปิดตัวล็อกรถได้ ใส่รหัสพินเข้าไปค่ะ นี่ อยู่ระหว่างดำเนินการนั่นเอง นี่ก็ใช้งานตัวแอปพลิเคชันค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะ เราเปิดประตูแล้ว ยังมีให้เราค่ะ ค้นหาตัวรถค่ะ ของเราได้อีกด้วย และยังสามารถส่งนี่ ส่งอะไรนี่เราจะเจอตัวแตรด้านนี้ค่ะ เราสามารถกด เสียงดังฟังชัดแบบนี้เลยค่ะ ตัวในการขอแตรนั่นเอง นี่ก็นี่ก็คือตัวแอปพลิเคชัน Mitsubishi Connect นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมค่ะ ตัวรถกันด้วย ไม่ได้แค่พาทุกท่านมารับชมกับเทคโนโลยีกับทาง Mitsubishi นั่นเอง อ่ะ คันนี้ในตัว Mitsubishi Triton Athlete ค่ะ มาพร้อมกับมิติตัวถังของรถค่ะ ความยาวค่ะอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ความกว้างค่ะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร และก็มาพร้อมกับระยะฐานล้อค่ะ อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตรค่ะ นี่ให้ตัวล้อทั้ง สี่ ล้อขนาด สิบแปด นิ้วมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมตัวรถกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสีตัวรถค่ะ สีตัวถังรถเนี้ยเห็นเป็นสีส้มใช่ไหม เขามีชื่อของเขาด้วย กับตัวสียามาบุกิ Orange Metallic นั่นเองค่ะ นี่สีสวยมากๆเลยกับสีที่เปิดตัว แล้วก็ใครหลายๆคนอยากจะให้พามารับชมแล้วก็รีวิวด้วย ครั้งนี้เรามาแล้ว เป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อค่ะ สัญลักษณ์ด้านหน้าค่ะ ตัว Mitsubishi ค่ะ ที่มีตัวการเล่นลวดลายกับตัวฟอนต์มาด้วย แล้วก็ได้ทำการตกแต่งตัวกระจังด้านหน้าค่ะ นี่เลย ไม่ว่าจะเป็นสีที่เป็นกระจังช่องระบายความร้อนของห้องเครื่องยนต์ที่เป็นสีดำเป็นการตกแต่งลวดลายแบบรังผึ้งแล้วก็สัญลักษณ์ของตัว Mitsubishi ที่เป็นโครเมียม พื้นด้านหลังจะเป็นสีเทาดำค่ะ ตัวนี้มีเหมือนมีประกายมุกเล็กๆด้วย ตัวกล้องในตัวขับเคลื่อนสองล้อมีมาให้ด้วยนะ ตัวกล้องเนี่ย สามร้อยหกสิบ องศาขับเคลื่อนสองล้อก็มี ถือว่ามาพร้อมกับเทคโนโลยียังไม่พอ ยังมีตัวกล้องให้ใช้งานด้วย นอกจากนี้ค่ะ ยังมีนี่เลย ตัวกล่องด้านนี้ ตัวนี้จะมีตัว Adaptive Cruise Control ค่ะ แต่ไม่ถึงจุดหยุดนิ่งนะ มีมาให้ใช้งานด้วยในตัวขับเคลื่อนสองล้อค่ะ ฝั่งทางด้านหน้าค่ะ ที่เราเห็นอยู่ด้านนี้จะเป็นตัวระบบเซ็นเซอร์ด้านหน้าค่ะ สี่ จุดให้เราได้ใช้ ด้านหลังมีระบบเซ็นเซอร์แจ้งเตือนด้านหลังให้อีก สี่ จุดค่ะ ตัวกันชนด้านหน้าให้มาเป็นสีเงินค่ะ ตัวนี้มันจะออกสีบรอนซ์เนาะ มันจะไม่ใช่สีเทาดำแบบนี้ มันจะออกเป็นสีบรอนซ์ แล้วก็ตัดกับตัวสีรถที่เป็นสียามาบุกิ orange ด้วย ด้านบนจะเป็น piano black สีดำเงาค่ะ มาดูด้านล่างกัน ตัวทางฝั่งของตัวกันกระแทกกันรอยต่างๆค่ะ บริเวณด้านล่างจะให้มาเป็นกาบขนาดใหญ่เลย แล้วก็จะมีตัวกันกระแทก สีดำแผ่นใหญ่ด้านล่างให้อีกหนึ่งชิ้นค่ะ มีหูเกี่ยวลากจูงให้ใช้งานด้วย เรามาที่ที่ไฟหน้ากันค่ะ มาต่อกันที่ไฟหน้าเลย ไฟหน้าค่ะ ในตัว Mitsubishi Triton Athlete เขาก็จะมีไฟหน้ามาให้เป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ถึง สาม ดวงเลย หนึ่ง สอง แล้วก็ด้านใน สาม ค่ะ ตัวไฟเลี้ยวหรือไฟฉุกเฉินจะให้มาเป็นฮาโลเจนนะ เป็นตัวหลอด แต่ถ้าเป็นตัวไฟ ส่องสว่างเวลากลางวันแบบ แอล อี ดี ค่ะ ด้านบนก็มีมาให้เหมือนกัน นี่แล้วก็นอกจากนี้ยังมีตัวไฟตัดหมอกค่ะ นี่ไฟตัดหมอกคู่หน้า เราก็มีเป็นแบบ แอล อี ดี ให้ใช้งานด้วยค่ะ เดี๋ยวอาจิจะไปทำการเปิดไฟหน้าให้ดูด้วยนะ เดี๋ยวเราไปรับชมไฟหน้ากันเลยค่ะ นี่ สักครู่นะคะ เมื่อกี้เรามีการใช้งานของตัวรถ ในการล็อกและเปิดรถด้วย นี่เราทำการเปิดตัวรถเลยค่ะ แล้วก็เปิดไฟค่ะ นี่ทางฝั่งด้านหน้าแบบนี้ ไฟสูงอ่าไฟเลี้ยว อ่า นี่ค่ะ ก็จะมีให้เราเปิดการใช้งาน ถ้าเป็นไฟอ่านี่ค่ะ ไฟเลี้ยว นี่ก็จะขึ้นให้เราแบบนี้เลย ก็สามารถเลือกการใช้งานได้สะดวกด้วย นี่เป็นฟังก์ชันนะในตัวขับเคลื่อนสองล้อด้วย เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างของตัวรถกันด้วยค่ะ กับตัวคิ้วล้อและตัวล้อขนาด สิบแปด นิ้ว ทางฝั่งด้านบนค่ะ มีคิ้วล้อค่ะ สีดำ เปียโนแบล็กสีดำเงาขนาดใหญ่เลย เพิ่มมิติความดุให้กับตัวล้อด้านล่างด้วย ตัวยางค่ะ นี่ล้อด้านล่างลงมากันแล้วนะ เป็นยาง Bridgestone ค่ะ ทั้ง สี่ เส้นจากโรงงาน สเปคยางค่ะ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกพร้อมที่ระบายความร้อน ช่วงล่างด้านหน้าค่ะ จะเป็นอิสระปีกนกสองชั้น พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงค่ะ นี่ มาต่อกันที่กระจกมองข้างค่ะ กระจกมองข้างค่ะ นี่ เป็นสีดำค่ะ ตัวนี้ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวตรงกลางที่เป็นแบบ แอล อี ดี ตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ในตัวฟังก์ชันขับเคลื่อนสองล้อ ยังมีระบบเตือนมุมอับสายตาขนาดเปลี่ยนเลนให้ด้วยค่ะถือว่าให้มาเยอะเหมือนกันนะ ไม่ต่างจากตัวขับสี่เลย แล้วก็มาที่ฝั่งตัวด้ามจับเปิดประตูค่ะ ตัวด้ามจับเปิดประตูให้มาเป็นสีดำพร้อมกับกุญแจอัจฉริยะหรือว่ากุญแจ keyless นั่นเอง นี่ มาต่อด้านบนค่ะ กับราวหลังคาขนาดใหญ่ค่ะ ปีนขึ้น อึ๊บ นี่แข็งแรงมาก โยกได้ด้วย นี่เลย ก็จะเป็นราวหลังคาขนาดใหญ่ที่สามารถจับการใช้งานได้ เขามีการใส่ตัวแหว่งเขาเรียกว่าอะไรอะขีดเส้นให้แล้วนะ เพื่อที่เราจะใช้งานตัวแหลกหลังคา หรือว่าไม่ว่าจะเป็นตัว เต็นท์อ่าอย่างเป็นสมมุติเป็นเต็นท์จากทางนอตเวย์เนาะนี่ก็สามารถใช้งานของด้านบนได้เหมือนกันค่ะ ก็จะมีอุปกรณ์เสริมในการใช้ให้ มาต่อกันที่ด้านล่างค่ะ กับตัวบันไดข้างค่ะ ตัวบันไดรถมันเป็นรถสี่ประตูยกสูง ตัวนี้ก็จะมีตัว ผิวด้านบนสีดำด้านล่างให้มาเป็นสีบรอนซ์นะ มันจะออกเป็นสีเทาใช่ไหมเรียกเป็นสีเทาแล้วกันเนาะนี่ค่ะ นี่ให้มาเป็นสีเทาเลย ขนาดใหญ่แข็งแรงด้วย อ่าขอให้ได้ดูเลย มาต่อกันที่ด้านหลังค่ะ สิ่งหนึ่งที่ไม่มีในตัว Athlete ไม่ได้ก็คือตัว Mitsubishi ที่เป็น roll bar ด้านหลังค่ะ มีตัวฟอนต์ Mitsubishi มาด้วย ด้านบนตรงนี้จะเป็นสีดำ มีประกายมุกๆด้านในด้วย เป็นแบบใหญ่ๆเต็มบานแบบนี้เลย แต่สามารถบรรทุกของได้อย่างดีด้วย มันเป็นการ กันของได้ด้วย หรือว่าจะใช้งานของบริเวณด้านหลังตรงนี้บังแดดได้อีกด้วย เผื่อเราจะต้องการไปนั่งแคมปิ้งหรือว่าขายของเปิดท้ายอย่างนี้เราก็สามารถบังแดดจากทางตัว roll bar ได้ด้วยค่ะ ตัวถังน้ำมันเชื้อเพลิงตรงนี้ให้มาขนาดใหญ่มาก แล้วก็ตัวเครื่องยนต์เป็นดีเซลด้วย รองรับไบโอดีเซล บี ยี่สิบ ด้วยค่ะ มากันที่ซุ้มล้อและคิ้วล้อด้านหลังค่ะ จะเป็นสีดำ ตรงนี้ ตอนแรกอาจีคิดว่ามันจะเป็นสีดำหมดเลยนะ แต่มันมีประกายข้างในด้วย นี่ทั้งสี่ล้อเลย ต่อกันที่ด้านล่างค่ะ กับตัวล้อด้านหลังตัวนี้ยาง Bridgestone ด้านหลังเป็นดรัมเบรกค่ะ สเปคยางด้านหลังให้มา สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ค่ะ ตัวนี้ด้านหลังจะให้มาเป็นแหนบซ้อนค่ะ แต่ด้วยความที่ มิตซูบิชิเขาทำตัวระบบ Active Your Control มา ตัวนี้ก็สามารถเกาะถนนได้อย่างดีเลย แล้วก็มีประสิทธิภาพเวลาเข้าโค้งด้วย แล้วก็เวลาที่อาจจะเจอถนนลื่นฝนตกหนักๆ อาจจะมีการใช้งานของตัว ระบบ Active Your Control นั่นเองค่ะ ทางนี้ทางนั้นก็อยู่ที่เราในการขับขี่ด้วย มาที่ด้านหลังค่ะของตัวกระบะด้านท้ายตรงนี้ก็จะมีตัวปีกขึ้นมา มีสีดำตรงนี้เพื่อเราที่จะวางของวางแก้วน้ำหรือวางสมาร์ทโฟนก็ได้ อาจจะเป็นแบบว่าอารมณ์แบบชิลๆไปปิกนิกเนาะแล้วก็วางลงไปได้เลย ตัวไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี ค่ะ ตัวเปิดกระบะด้านท้ายจะเป็นสีดำ มีช่องเสียบกุญแจให้เราล็อก แล้วก็นี่ตัวกล้องช่วยถอยจอดเนาะ ตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานั่นเอง สัญลักษณ์ของตัว Mitsubishi ที่เป็นโครเมียมค่ะ ไปดูที่ไฟท้ายกันก่อน ไฟท้ายตรงด้านนี้ค่ะ นี่จะเป็นไฟหลอดนะทุกคน แต่มีตรงกลางตรงนี้จะเป็นสีแดง เป็นเส้นค่าสีแดงนะ ด้านล่างไม่ว่าจะเป็นไฟหรี่หรือว่าตัวไฟถอย ไฟสัญญาณไฟฉุกเฉินหรือไฟเลี้ยวให้มาเป็นหลอดฮาโลเจนค่ะ นี่ใช้ชั่น แล้วก็มีสติกเกอร์ของตัว Athlete มา นี่แล้วก็จะมีการเขียนตัว Clean Diesel มาด้วย ลงมาด้านล่างกันดีกว่าค่ะ ให้เราดูด้านหน้าไปแล้ว ด้านหลังก็จะเป็นการเล่นสีอีกเหมือนกัน ด้านบนเป็นสีดำนะ เป็นพื้นเหยียบสีดำ ด้านล่างตรงกลาง ตรงด้านนี้เป็นสีดำเงาค่ะ แล้วก็จะมีระบบเซ็นเซอร์ความปลอดภัยให้ด้านหลังสี่จุด มีตัวตัดเส้นด้านล่างค่ะ ที่เป็นสีเทาด้วย นี่ยางอะไหล่อยู่ทางด้านนี้ค่ะ เราจะเห็นอยู่ทางด้านหลังเลยหนึ่งเส้น เดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งของกระบะท้ายกัน นี่มีปูแม็กไลเนอร์ให้ได้รับชมกันด้วย กระโดดขึ้นก็สบายเหมือนกันอึ๊บ นั่งได้สบายมากๆเลย แล้วก็กระโดดขึ้นมาได้สะดวกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกัน อึ๊บ นี่ นี่ทางฝั่งของห้องโดยสารก็ตกแต่งสีออกมาได้สวยเหมือนกันเลยค่ะ ใครที่สนใจค่ะ อยากจะเข้ามารับชมก็มาได้ที่โชว์รูม Mitsubishi อาร์ เอ็ม เอ สาขาพระรามสามค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน นี่ประตูเปิดได้เบาๆนะ ตัวเปิดประตูเมื่อกี้นี้อาจจะอาจจะใช้แรงเยอะไป มันเบา นี่ค่ะ เข้ามา ขึ้นไปด้านบนกัน โอ้เบาะตรงกลางอ่ะนุ่มมาก นี่ค่ะ เราก็สามารถนั่งได้สะดวก เป็นการผสมผสานกันกับรูปแบบของตัวเบาะค่ะ ตรงกลางจะเป็นผ้านะ แต่เป็นวัสดุอย่างดีเลย ตอนแรกในใจคิดว่าเป็นอาคันทาร่าแต่มันเป็นวัสดุที่แบบนิ่มๆ ให้เหมือนให้เหมือนความรู้สึกเหมือนนั่นเอง แต่เขาทำออกมาได้ดี แล้วก็จะมีการตกแต่งลวดลายด้วยด้ายที่เป็นสีสีส้มค่ะมีการตัดลวดลายมาให้ แล้วก็ตัวหนังเป็นหนังสีส้ม เย็นๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยนิ่มนุ่มด้วย เมื่อกี้นั่งลงไปเราไม่อยากลุกจากตรงนี้เลย ที่เท้าแขนก็ให้มาเป็นหนังค่ะ มีช่องวางขวดน้ำแก้วน้ำให้ นี่นั่งได้สบาย legroom กว้างขวาง headroom ด้านบนไม่ติดไม่ชนค่ะ แต่สิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องโดยสารแถวที่สองมีมาให้ นี่เวลาเปิดการใช้งานไฟส่องสว่าง แล้วก็นี่ค่ะ เปิดตัวใช้งานของช่องปรับอากาศ เราสามารถใช้งานได้นี่ด้านซ้ายด้านขวามีมาให้ ถือว่าโอเคเลย แล้วก็ทางฝั่งด้านล่างค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพอร์ต ยู เอส บี พอร์ต Type C แล้วก็ Power Outlet Charge ค่ะ มาต่อนอนกันค่ะ เราจะนอนกันลงไปนะคะ นี่โอ้ยนอนได้นะ แล้วเบาะตรงนี้เย็น ตรงนี้รู้สึกเย็นมาก อาจจะเป็นเพราะว่าเราเปิดแอร์ให้เขาหรือเปล่าอาจจะไม่เกี่ยว แต่เบาะตรงนี้นุ่มค่ะ สามารถนอนได้สะดวก แต่ก็ต้องมีเผื่อในการใช้งานของตัวด้านนี้ด้วยเนาะ เพราะว่ามันไม่มีที่หลบให้เรา มีจุดยึดคาร์ซีทหรือว่าเบาะเด็กให้ค่ะ สองตำแหน่ง ไปต่อค่ะ อ๋อ ที่เก็บของด้านหลังหรือว่าเก็บช่องเสียบเอกสารค่ะ ทางฝั่งของคนขับด้านหน้าตรงนี้ค่ะ จะมีแค่ช่องเดียว แต่ถ้าฝั่งของผู้โดยสารค่ะ ก็จะมีด้านบนมาให้เพื่อให้เราที่จะใส่แท็บเล็ตหรือว่าจะใส่อุปกรณ์เสริมเพิ่มที่อยากจะมาจับหรือว่าใช้เป็นตัวถาดยื่นออกมาในการทานอาหารตอนเช้า ก็สามารถใช้งานตัวคอตรงนี้ด้านนี้ได้นี่เป็นการเสริมตัวอุปกรณ์เพิ่มขึ้นมา มาที่ประตูด้านข้างกันค่ะนี่ฝั่งของประตูด้านข้างตรงนี้นะ ก็จะมีตัวเปิด ตัวนี้จะออกแบบ ถ้าโดนแสงอ่ะมันจะออกเสียงโกโก้หน่อย แต่ถ้าเปิดออกมาเนี่ยมันจะเป็นสีแบบรมดำนิดนึง หรือว่าสีเงิน เป็นโนแบ็กสีดำ แล้วก็มีที่วางมือค่ะ ที่เป็นลาย Kevlar นั่นเองเนี่ยเป็นลาย Kevlar นะ เป็นหนังสีดำเดินด้ายสีส้ม เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันค่ะ ทางฝั่งของคนขับกัน คือกระบะเดี๋ยวนี้ตอบโจทย์ออกมาไม่ว่าใช้แค่คุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายค่ะ สามารถใช้งานได้ทั้งคู่เลย ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชาย หรือว่าจะใช้งานในรูปแบบต่างๆ นั่นเองมามาทางฝั่งของคนขับกันด้วยค่ะ ทางฝั่งของคนขับด้านนี้จะมีตัวด้ามจับเปิดที่เป็นสีดำตัวช่องเสียบกุญแจ แล้วก็กุญแจอัจฉริยะ หรือว่ากุญแจคีย์เลสค่ะ นี่ทางฝั่งด้านข้างตรงนี้ ตรงนี้ถ้าเป็นทางฝั่งด้านหน้า จะมีตัวซอฟค่ะ เป็นหนังเดินด้ายสีส้มทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างด้วย แต่ถ้าเป็นด้านหลังจะมีแค่เฉพาะตัวที่เท้าแขน ที่วางมือจะเป็นลาย Kevlar ค่ะ มีตัวกระจกในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างหรือว่ากระจกทั้งสี่บานตรงนี้จะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานอัตโนมัติฝั่งด้านคนขับค่ะ สามารถเปิดการใช้งานได้สะดวก มีช่องวางขวดน้ำให้ ไปดูด้านในกัน ขึ้นลงได้สะดวกด้วยนะ เพราะว่าเขามีตัวจับให้ค่ะ ที่เป็นสีดำด้านบน ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของผู้โดยสารแถวที่สองก็มีมาให้เหมือนกัน ตัวเบาะค่ะที่ให้มาจะเป็นเบาะไฟฟ้า ขับสองมีเบาะไฟฟ้าให้ด้วย ตัวนี้ก็สามารถดัน เบาะด้านหลังมา แล้วก็ปรับเอนปรับเลื่อนได้เลย ปรับได้ แปดทิศทางนะ ปรับดันขึ้นได้ด้วย นี่เขาคือถือว่าขึ้นเร็วเหมือนกันนะ เป็นเบาะผ้าตรงกลาง ด้านข้างเป็นหนังค่ะ พวงมาลัยตรงด้านนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยดีไซน์ที่มีตัวด้ายสีส้ม แล้วก็จะมีตัวระบายเป็นรูเล็กๆ ด้านข้างตรงนี้ค่ะ สามก้าน ทิศทางการใช้งาน ปรับได้สี่ทิศทางนะ ดันเข้าหาตัว ดันออก ดันลง แล้วก็ดันขึ้นค่ะ เหมือนเหมือนเขาเป็นสปริงขึ้นให้เองเลย นี่ แล้วก็กดล็อกได้เลยค่ะ ทางฝั่งด้านขวาตรงด้านนี้ก็จะมีปุ่มในการใช้งานตัวระบบ แล้วก็ตัวเปิดเพิ่มแสงลดแสงของหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ แล้วก็นี่ค่ะ ถังน้ำมันเชื้อเพลิง ฝากระโปรงด้านหน้าตัวรถอยู่ด้านข้างค่ะ นี่ก็จะเป็นตัว Mitsubishi Athlete ค่ะนี่เป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนะ ย้ำราคาอีกครั้งหนึ่งค่ะ อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ใครที่สนใจก็เข้ามาสอบถามกับทางโชว์รูม Mitsubishi อาร์ เอ็ม เอ สาขาพระรามสามได้เลยค่ะ อ่าแล้วเดี๋ยวอาจีจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมภายในห้องโดยสารกันค่ะ ตามกันไปเลยค่ะ